สวัสดีครับพี่เค
ครับ สวัสดีครับ
อ้าวนี่
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูดินเนอร์ของเราที่ชั้น ยี่สิบสี่ ครับ
ครับได้ข่าวที่นี่จัดงานธีมกันสวยหรูเลยนะพี่เคนะ
แน่นอนครับ ปีนี้เรามาในธีมของ Blue Crystal Dinner ครับ
พี่เคต้องพาไปดูหน่อยนะ
ได้ครับเชิญครับ
ครับโอเคครับ โอ้เท่าไหร่โชว์ด้วย
อ๋อ สามสิบหกจุดห้า ผมเข้าได้ครับ
ผ่านไหมโอ้โห
ครับ
ผ่านนะ
ครับ และก็ต้องล้างเจลด้วยครับคุณผู้ชม
ล้างเจลด้วยนี่ไงมีเจลให้ด้วยเรียบร้อยครับ
ครับ
<laughs> ขอชมหน่อยนะครับ ครับ ครับพี่เยียขอชมหน่อยนะครับ
ทางเข้า
โอ้ยหรูจังเลยอ่ะ
แน่นอนครับสวยครับเหมือนท่านผู้ชมกำลังเข้ามาอยู่ในถ้ำ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
ครับครับ
โอ้โห สวยมาก
สวย
นี่นี่แค่ทางเข้านะเนี่ย
ครับแค่ทางเข้า แค่น้ำจิ้มครับ แค่น้ำจิ้มอืมใช่
น้ำจิ้มนะ <laughs> ไปเลย
ใช่ครับคุณผู้ชม นี่ไงนี่ไงสิ่งที่ผมอยากพาคุณผู้ชมมาดู
อืม
สวยงามแค่ไหน
โอ้โห
ครับ
สุดยอด
ครับ
โอ้โหนี่ สวยหรูมาก
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เราเสร็จครับ มีคนมาเปิดเพลงให้เราฟัง
สวัสดีค่ะ ladies and gentlemen, this is D J Nanza Mahoya ค่ะ And so, ladies and gentlemen, this is a new year, and then if you didn't have any program, please come and enjoy with us at the dinner at Central Ground Central Lat Phrao from four twenty-four. This is Blue Sky.
โอ้โหพี่เคนี่วิววิวฝั่งไหนครับเนี่ย
ครับวิวฝั่งฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตครับ
ครับผม
ครับแล้วก็
ฝั่งนี้เราเรียนสิทธิ์เหรอฮะ
ใช่ครับวิภาวดีรังสิตฝั่งขวามือของผมเลยครับคุณผู้ชม
ครับผม โอ้โห
นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น
สวยมาก
บี ที เอส ครับ อยากให้คุณผู้ชมลองมาสัมผัสดูครับพาคู่รักของคุณผู้ชมมา
โอ้โหสวยมาก
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กับวิวที่นี่ เครื่องดื่มอร่อยๆที่นี่ แล้วก็อาหารเลิศรสที่นี่ครับ
อ้าวพี่เคมีตรงไหนอีกไหมเนี่ยที่จะโชว์เนี่ย
หลังจากที่โชว์ฝั่งของ Blue Sky Bar ไปแล้ว
อันนี้บาร์นะครับ
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมครับ ยังมีอีกฝั่งหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมไปก็จะเป็น Blue Sky Restaurant ครับ เป็นห้องอาหาร Blue Sky ของเรานั่นเองครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ครับผมใจครับพี่เคนำไปเลย ฝั่งนี้สวยพี่เคต่อเลย
ครับสวยครับแน่นอนครับสวย
โอ้โห ดูดิ อ๋อ ฝั่งนี้ก็เป็นดีเจเหมือนกันนะพี่เคเนาะ
ครับฝั่งนี้ก็เป็นดีเจเหมือนกันครับสำหรับคืนนี้
โอ้โห
ครับ
อันนี้เราจัดทุกปีไหมครับพี่เคเนี่ย
เรามีทุกปีครับคุณผู้ชมครับเรามีเราจัดงานที่นี่ทุกปีอย่างปีนี้เราก็จะมี
อ๋อ เป็นทีมเป็นทีม
Blue Sky Dinner นะครับ
อ่าทีนี้เราเว้นระยะห่างมาก
ใช่เว้นระยะห่างปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับให้เข้ากันครับ อ๋อตรงนี้เป็นดินเนอร์เนาะพี่เคเนาะ
ใช่ครับเป็นดินเนอร์ครับอ่าผมเลือกสีนี้ให้ให้คุณผู้ชมเลย
สวยงามมาก
ฝั่งนี้ก็ติดถนนวิภาวดีรังสิตครับ เราก็ติดสวนจตุจักรครับ
ฝั่งนี้เป็น อ๋อปตทเนาะ
อืมอยู่ติดกับห้าห้าแยกลาดพร้าวเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
วันนี้เปิดถึงกี่โมงครับ
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนนะฮะ
วันนี้ถึงเที่ยงคืน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าถ่ายรูปเป็นใหญ่เลย
สวยครับวันนี้สวยจริงๆ
สวยเนาะ
ครับ
พี่เคขอบคุณมากครับวันนี้พาเยี่ยมชมสวยงามมากเลยอ่ะเอ่อมีอะไรอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆไหมครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับให้แวะมาเยี่ยมชมโรงแรมของเรานะครับโดยเฉพาะชั้นยี่สิบสี่ของเรามีเครื่องดื่มอร่อยๆนะครับมีอาหารเลิศรสให้คุณผู้ชมลองทานดูนะครับแล้วก็มีวิวสวยๆอย่างที่พาคุณผู้ชมไปดูมาแล้วนะครับที่ห้าแยกลาดพร้าวนี่เองไม่ไกลครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถขับรถส่วนตัวมาก็ได้นั่ง บี ที เอส มาก็ได้
ชั้นจอดรถสะดวกเนาะ
สะดวกมากครับสะดวก
เราติดกับห้างเนาะ
ติดกับห้างเลยครับ
โอ้
อืม
โอเคพี่เคขอบคุณมากครับพี่เคเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอใหัม่สวัสดีคร
คร บ สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ